ในเรื่องของการเลือกตัวแทนสามคนนะครับก่อนที่จะเลือกเนี่ยผมจะขอมติสมาชิกว่า ตามที่เพื่อนได้อภิปรายและหลายคนอภิปรายไปแล้วนะครับว่า เราจะมีการเลือกตัวแทนสามคนในวันนี้หรือ ไม่นะครับเลือกหรือไม่เลือก ถ้าเลือกยกมือนะครับ นับนับด้วยในท่านับด้วย
ไม่ต้องนับเลย
นับนับตรงที่เป็นมติลงไปว่า เลือกกี่คนไม่เลือกกี่คน
นับด้วยนะครับ นับเสียงด้วย
นะ
ไหน นับใหม่ดิ
ก็ยกมือไม่นะครับ
ไม่นับแค่เราลงเลยนับอีกคนมาเลยนับแค่เลยลง
หนึ่ง สาม
ห้าหกเจ็ด
เก้า สิบสิบ สองสิบสาม
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองผมคิด นะครับ มติ ให้เหลือยี่สิบ สองคนนะครับ ไม่เหลือก็คงจะ
เอายกมือแล้ว
แต่ในที่ไม่ต้องการเลือกในวันนี้ให้ยกมือด้วยนะครับ ที่ไม่เลือกในวันนี้นะครับอย่างน้อยก็มีหนึ่งคนนะครับ สองคน นอกนั้นงดออกเสียงนะ ครับทีนี้ก็ถือว่ามติให้เลือกในวันนี้เลยนะครับ ทีนี้มาผมจะมาถามในประเด็นว่า ใครคือ ผู้ถูกเสนอนะครับ ในเรื่องของที่จะเป็นตัวแทน นะครับก็บางบางบางสภาบอกว่าเขาจะเอาที่ปรึกษาหรือเอาประธาน นะครับ หรือว่าเอาคนหนึ่งคนใดก็ได้นะครับ สมาชิกท่านใดคิดว่าเราจะเอาเฉพาะประธาน มาเป็น ตัวผู้ถูกเสนอ ก็ยกมือก็ยกมือด้วยครับเอาเฉพาะประธานนะครับ มันจะมีประธานก็คือทุกคนมีสิทธิ์ เพราะแต่เดียวมันก็จะแลกเลยว่าบางคนเหมือนเหมือนของกลุ่มที่เขาก็ยังมีผอ.ก็ยังมีที่ปรึกษา ซึ่งสมาชิกท่านใดคิดว่าเราเอาแต่ประธานหกคน มาเป็นตัวแทนที่เราจะเลือกขึ้นไปก็ยกมือนะครับ ก็ สรุปว่าคือใครก็ได้ ในในแต่ละสภานะครับ ก็ให้สมาชิกสภาเป็นผู้เสนอ นะครับ แล้วเราจะ ถือว่าเป็นการเลือกตั้ง ลับนะแต่เราจะให้เลยค่ะ
ถ้าเกินนั้นถ้าเกินก็รับ
ถ้าถ้าถ้าสมมติว่าเสนอมาแค่สามคน
ก็ไม่ต้องเลือก
ก็ไม่ต้องเลือกนั่นคือตามกฎอยู่แล้วนะครับแต่ละมีผู้ถูกเสนอ เกินกว่าสามก็ต้องเลือกนะครับ ก็ ในในตำแหน่งของวัดตัวแทนสามคนก็นะครับเดี๋ยวหลังจากเรื่องเลขานะครับ คือภาษาเขียนถึงให้ผมนิดหน่อย ครับเดี๋ยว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 ผมจะ
โอเคเราจะให้ตรงนี้ก่อนอะไรครับ
เอ่อเขียนให้
นะครับ
ครับ
เอา
เชิญเชิญเชิญ
ลงทิศชัยครับ
ครับ มีผู้รับรองสองคนด้วยนะครับ
นะโอเค โอเคนะ
ข้อง ตุงเตากับเสนอเสนอใครครับ ตุงเตานะครับ
นี่น้ำพรนะ
ผู้รับรองมีนะสอง ผู้รับรองสองคนกันนะมีโควต้าได้ยังนะครับ
ผู้รับรองผู้รับรอง
นะ
ครับ
ข้องตุงเตาปีนกพร
เรียกอะไรก็ได้เรียกไปก่อน
แล้วก็ข้อง ข้องได้อีกอะข้องทุกพีตุงเตาข้องหน้าตายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องบอกเกินผม ก็เออรี่อ่ะ ถ้าเกินสามคนนั้นผมบอกเลยผมก็เออรี่อ่ะ ครับแต่ว่าที่สามคนนั้นต้องเอา
ปี เอาปีโคต้าลงไปก่อนนะครับปีโคต้าลงก่อนอย่างตำบลอะไรอีก ข้อง ข้องควนสุบรรณนะครับเสนอใคร ใครก็ได้นะตอนนี้ถือว่าเป็นมติของว่าเสนอใครก็ได้ที่จะเป็นตัวแทนของจังหวัด ในเรื่อง
ใกล้กับ วินัย วินัยมาคุณนะ
ไอ้ซิดสุดนั้นนะอย่างอย่างข้องไอ้ใครดีครับ
ไอ้อะไรนี่ไอ้ไอ้
ชัยบุรี
ไม่ใช่วินัยคุณนี่ของใครว่าตอนนี้
คนสุบรรณ
โอ้โอ้
ฮะ ยังมีสภาไหนเองครับที่ยังไม่ได้เสนอ ชัยบุรียังไม่ได้แบบไม่มีหนังสือแต่งตั้งรับรองนี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ใช้สิทธิ์เสนอเห็นไหม
ฮะ
ไม่ใช้สิทธิ์เสนอแต่ใช้สิทธิ์เลือก ได้ใช่ไหม
ได้แต่เราบอกเลยว่าคือสภานี่แม่เกินห้าคนนะผู้ที่สิทธิ์เลือก มีสิทธิ์เลือกนะครับแต่ไม่ ซึ่งเขาเขาไม่มีตัวผู้ถูกเสนอก็เขาก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนคนที่เข้าร่วมประชุมนะครับเพราะเราบอกเลยว่า ครับถ้าผู้เข้าร่วมประชุม แล้วรู้ว่ามีผู้เสนอ
ยังมีใครเลยนะ
อย่างอย่างอีกไหมครับอย่างอีกบ้างไหม มี
มีสิ้น
มี
สิ้นใจ
สิ้นใจ
มี
นพพร
พร
โกซ่าวินัย
วินัย
นะครับ คือว่าเราต้องมีการเลือกนะครับของเกินซี่
ไม่ต้องบอกผมสละสิทธิ์ได้เลยคนดูเลยเกินที่ผมสละสิทธิ์เอง ไม่ต้องครับ ครับผมสละสิทธิ์ได้เอาสามคนนี้ครับ
อีกตำแหน่งหนึ่งคือตำแหน่งเลขาที่ขึ้นไป
เลขาจะคอยเลือกในเกมพวกเอาตรงนี้ก่อนว่าตกลงว่า
ไม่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 ครับนี่ผมก็สละสิทธิ์ให้
มีมีผู้สละสิทธิ์นะครับก็คือเลือกสามคนนะครับ
ผมสละสิทธิ์ให้ ครับได้สามคนเรายังไม่ได้ไปนั่นอยู่แล้วครับ ไม่ต้อง
ก็มี
สละสิทธิ์
คุณสินชัยนะครับคุณนพพรแล้วก็พ่องวินัยนะครับ
ครับผมสละสิทธิ์
ในในในส่วนของตัวแทนระดับ โซนที่ไปเข้ารวมกับจังหวัดนะครับ ซึ่งมันจะมีอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือตำแหน่งของเลขา
เล
นะครับ
เลขาเลขาโซนจะอยู่ที่โซน
เลขาโซนนั้น
น้องวัฒนาอยู่อยู่แล้วน้อง
มันเป็นเป็นเป็นน้อย
แต่เลขาที่จะต้องตามไอ้สามคนนี้ขึ้นไปทำงานที่จังหวัดคนหนึ่ง
วัฒนาอยู่อยู่แล้ว
ต้องต้องมี
ก็ เลขาต้องมาจากตำแหน่งเลขาไหมล่ะต้องต้องปนี้กัน เลขามันต้องมาจากตำแหน่งเลขาของแต่ละสภาไหมหรือว่ามาจากใครก็ได้
ใช่
ไม่น่าไม่น่าจะ
ใช่ใช่ใช่
ตำแหน่งไหนนะ
เลเลขาต้องมาจากตำแหน่ง
ก็มาบอกว่าใครเสนอใครมาแล้วก็
<laughs>
ไม่คือคือคือเลขาในโซนเนี่ยต้องไปทำงานอยู่ที่โซนคนหนึ่ง
จินตนา
สมมติว่า
ผมว่าเสนอจินตนา
ถ้าว่าเขาที่เหลือขึ้นไประดับจังหวัดก็มาอยู่ที่
เป็นใจ ก็เคยทำงานด้วย
สมาชิก
นั่นแหละ จินตนาเคยทำงานนะผมว่าเสนอเราจินตนาเลยแต่ตาผมอย่าเสนอผมก็ไม่รับ
ผมให้สิทธิ์นะครับ ก็เราจะเลือกเลขาเพราะตอนนี้เราถือว่าตัวแทนเราได้แล้วนะในในการเลือกวันนี้นะครับ เพราะว่ามติของสมาชิกก็บอกแล้วเลือกวันนี้ก็คือเลือกวันนี้ไปได้ไปแล้วสามคนทีนี้เราจะมาเลือกเลขานะครับ ก็ คอยเสนอชื่อเลยนะครับใครที่ เสนอใครนะครับ
เอา
จินตนานะครับโอเค
คุณจินตนา
ก็คุณจินตนา
นาถุงเต้า ใช่ไหม
นี่ไปเลยครับ
แล้วมีอีกไหมครับใครจะเสนอใครอีกก็ขอเชิญครับ
คือตำแหน่งนี้หนักหน่อยนะครับ
ครับตำแหน่งเลขาตรงนี้ต้องไปอยู่ที่ จังหวัดก็ส่วนมากต้องไปอยู่ที่จังหวัดนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนกับ เลขาของโซนเลขาของโซนเราก็อยู่ที่โซนเลขาที่ว่ารับจังหวัดก็ต้องไปอยู่กับคณะทำงานที่จังหวัด ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้ทางเป็นเวลาต่างตลอดนะครับแต่ว่าเป็นเป็นช่วงเป็นคณะแต่ว่าส่วนมากก็ต้องไปอยู่ นะครับ ใครที่เสนอใครอีกก็ขอเชิญครับ มีอีกไหมครับ ไม่มีนับหนึ่ง ไม่มีนับสองไม่มีนับสามนะครับก็ปรากฏว่าเสนอชื่อคนเดียวนะครับ ก็คุณจินตนานะครับ นะของเต้า ครับก็คง สักนิดดีว่านะ เราว่าตัวแทนสามคนนี้เมื่อผมไม่ต้องพูดแล้วนะครับออกมาคุยสักนิดนะครับก็ขอเชิญท่านรองสินชัยออกมาคุยกับสมาชิกสักนิด
ไม่ไม่ต้องนั่งเลยนะ
นะครับ เชิญครับ
เออ เราทำหน้าที่นั่งตรงนั้น
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียว บอก
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณครับ สมาชิก สภาองค์กรชุมชนทุกตำบลครับวันนี้ที่เข้าร่วมประชุม ก็คงผ่านไปอีกระดับหนึ่งครับ วันข้างหน้าก็ค่อยว่ากันต่อครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งนี้ จริงๆแล้วถ้ายอมรับนะครับว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าว่าคิดว่ายกเพก็คงจะต้อยนะครับ ซึ่งผมก็มีความรู้ กับตัวเองว่าบางครั้งเนี่ย เรารู้นะบางครั้ง เนี่ยเรากลัวตรงนั้นมันมีปัญหามากนะครับ แต่ว่าถ้าเราเราปล่อย ให้กับ คน ประเภทหนึ่งนะครับ เขาอาจจะมีเหตุผลของเขานะครับตรงตรงนั้นผมก็คงไม่ไม่เจาะลึกนะครับ เพราะว่าทุกคนมีดีมีชั่วคงจะก็มีกันทุกคนนะครับ แต่ว่าดีมากหรือดีน้อยอีกเรื่องหนึ่ง ผมเองก็เข้าไปคุกคีตั้งแต่ยุคช่วงแรกนะครับแต่ว่าพอผมก้าวมาเล่นการเมืองมันก็มีข้อจำกัด เรื่องข้อกฎหมาย ระดับหนึ่งครับ ถึงส่วนหนึ่งนี้ก็เป็นห่วงอยู่นิดนะครับ เพราะว่า ผมเช็คเลยแล้วนะครับทางห้าโซนนะครับ สิบห้าคนทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ มันก็มีทางสองส่วนนะครับเข้ากันไปนะครับ ก็เหมือนกับเจ้าเป็นเชื้อโรคก็มีทางดีไม่ดีนะครับ กับปนกันไปนะครับมันเราแยกไม่ได้นะครับ ดักเลยก็ไม่จะติดแต่ลูกหลานมันก็ติดหญ้ามั้งครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ ถึงเพราะฉะนั้นนี่ก็ ข้อความครับของเรา สามคน รวมกับเลขาอีกหนึ่งคนนะครับ หลายเรื่องอาจจะเรียนรู้ได้นะครับแต่ว่าหลายเรื่องนี้มันก็ต้องเกิดจากพลังภายในของแต่ละคนนะครับ ถ้าเราไม่มีความเข้มแข็งไม่มีความมั่นคงนะครับ ก็บอกว่า คนโบเป็นเยี่ยวคนฉลาดนะครับ คนฉลาดก็ยังเป็นเหยื่อของคนเกรงโบแล้วนะครับ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าปันปรือนะส่วนของเราสามคน แล้วก็ได้เลขาหนึ่งคนกับสี่คนนะครับ ก็มีอะไรก็พูดคุยให้ใจในคิดให้ไปในทิศทางที่เดียวกันนะครับ บางครั้งเนี่ย ผมเองก็พูดไม่ได้นะครับว่าคนนั้นไม่ดี คนนี้ดีนะครับ บางครั้งผมเองก็ไม่ใช่ดีทุกเรื่องครับแต่ว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยอมรับนะครับผมต่อสู้ตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าเกิดจากพลังภายในนะครับ ภายในที่นี้ก็หมายถึงว่าคนในตำบลของผมเองนะครับ อาทิเช่นคุณอภิชิตจันเองนะครับถึงเป็นรุ่นน้อง ครับผมมั่นใจนะครับถ้าว่าเรื่องการเงินการทองเลยนะครับเรื่องในเลขาหรือกับอีกหลายหลายฐานนะครับ ผมมั่นใจว่าผมอยู่ตรงนี้ได้ครับ ถึงแม้ผมจะเล่นการเมืองนะครับแต่ว่าผมไม่เคยเล่นความเคลื่อนไหวนะครับ ช่วงสตังค์ครับเคยชอบเคยรักเคยนะครับให้เป็นที่ที่ของเขานะครับ ข้อสำคัญที่สุดนะครับสภาองค์กรชุมชนตำบลนะครับหลายหลายพื้นที่เดินไม่ได้นะครับ เพราะว่าเกิดจากตัวสมาชิกสภาเองครับ ไม่เป็นกลางทางการเมือง คือพอพี่น้องผมทำใจไม่ได้ส่วนมากมันเป็นปัญหาจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าเราการันตีว่าเออผักพวกได้ผักพวกก็เพราะว่าเรื่องส่วนตัว แต่ถ้าว่าข้ามาเป็นตัวแทนของชาวบ้านนี่ ก็ต้องเป๊ะจริงๆครับ ไอ้นั่นไม่กล้าถาก็ได้คือพี่น้องก็ต้องไว้ก้นนะไม่ไม่ความว่าไม่ใช่ว่าเลือกก้นนะไม่ใช่นะครับ ถ้าว่าทำงานร่วมรวมนี่ก็ต้องเป๊ะนะครับถ้าไม่งั้นเนี่ย เราจะ ยื่นตรงนี้ไม่ได้นะครับ ก็คงฟ้านครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับก็มั่นใจนะครับว่า หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ผมสามารถบังคับใจตัวเองได้พอสมควรนะครับ กับเรื่องเงินเรื่องทองครับเพราะว่าคลุกคลีมากับเรื่องเงินเรื่องทองทองครับเป็นสิบปีแล้วครับ ตรงนี้ก็อย่างมั่นใจว่า จะ หลักหมายถึงว่าตัดกิเลสในปัญหาหลายเรื่องครับ ตรงนั้นได้ครับแต่ก็คาดหวังว่านะครับ ขอให้พี่น้องที่มาวันนี้เนี่ยบางพื้นที่ครับยังไม่มี การจดแจ้งจัดตั้งเป็นสภาขีด ทางตำบลกุดปี้ครับผู้เองในการที่มานะครับ พร้อมยินดีจะช่วยเหลือนะครับ แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยฐานก็ต้องบอกความจริงครับข้อพื้นที่ฐานก็มีปัญหาอะไรบ้างหรือว่าพื้นๆครับแต่ที่สำคัญนะครับเราก็ต้องสร้างบรรทัดฐานตัวเองให้ได้ครับ ว่าเราต้องเป็นกลางทางการเมือง ให้ได้จริงๆครับ คนไหนเป็นมิตรนะครับก็เป็นต้องเป็นมิตรโต้ครับคนไหนเป็นศัตรูเราก็ต้องสร้างให้จากศัตรูเป็นมิตรให้ได้ครับ ผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็น่าจะบรรลุไปได้สำหรับผมก็ขอแค่นี้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ถึง ที่ไว้วางใจเนาะ ถึงผม ไม่ได้ตรงนี้นะ ผมก็ยังต้องทำตรงนั้นแหละแต่ความ ที่มีน้ำหนักเกิดขึ้นนะครับ ไม่ใช่ผม